3 วิธีดูหุ้นจบรอบที่ผมใช้มีอะไรบ้าง วันนี้เรามาคุยกันครับ
อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกโอกาสในการทำกำไร
สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางแฟนเพจ Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับในการที่ผมใช้ดูว่าหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นมาแรงๆแล้วเนี่ยลักษณะไหนนะครับที่ถ้าหากว่าเรามีการ run trend มาแล้วก็ถือหุ้นตัวนี้มานานๆนะครับถ้าหากว่าเขามีสัญญาณเหล่านี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เราอาจจะแบ่งขายทำกำไรนะครับหรือว่าอาจจะทำการขายออกไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่หุ้นเนี่ยจะปรับฐานนะครับหรือว่าพักตัวนะครับแล้วก็ซึมออกด้านข้างนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมราคาแล้วก็การใช้กราฟเทคนิคแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไปไล่ซื้อราคาที่บนยอดดอยนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องทนเห็นหุ้นที่ซื้อเนี่ยปรับตัวลดลงมาแล้วก็ซึมออกข้างไปนานๆนั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับที่ผมใช้ดูนะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีวอลุ่มที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ยในช่วงสุดท้ายของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยราคาหุ้นนะครับมักจะทำแท่งเขียวนะครับพร้อมกับวอลุ่มที่ลดลงกว่าแท่งเขียวก่อนหน้านะครับตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไปดูในตัวอย่างนะครับที่ผมจะนำมาให้ดูในตอนท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นกันนะครับว่าลักษณะของหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นมาเป็นเทรนด์เนี่ยเมื่อตอนที่เขาใกล้จะจบรอบแล้วเนี่ยการขึ้นของเขาเนี่ยจะมีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางนะครับลักษณะนี้เป็นการบ่งบอกว่าการขึ้นมาของราคาในรอบนี้เนี่ยไม่ได้มีความแข็งแกร่งนะครับเหมือนในรอบที่ผ่านมานะครับดังนั้นนะครับลักษณะนี้นะครับจะเป็นการบ่งบอกว่ากลุ่มคนที่เข้ามาผลักดันราคาหุ้นตัวนี้ให้ขึ้นต่อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยแล้วนะครับหรือว่ามีโอกาสที่เจ้ามือนะครับหรือว่าคนที่ถือหุ้นตัวนี้อยู่ในปริมาณมากๆเนี่ยเขาอาจจะทยอยรินขายอยู่เรื่อยๆตลอดทางแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยในจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ข่าวสารเนี่ยก็มักจะออกนะครับตามหน้าเพจต่างๆหรือว่าหน้าหนังสือพิมพ์นะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่ว่าคนที่เข้าไปซื้อเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมีแต่รายย่อยนะครับที่เข้าไปนะครับเก็งกำไรตามข่าวหรือว่าตามเพจต่างๆนะครับแล้วก็มองว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะขึ้นไปได้อีกหลายๆเท่านะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นกับดักนะครับที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆมือใหม่ไว้เลยนะครับถ้าหากว่าเห็นหุ้นที่ปรับตัวขึ้นแรงๆในช่วงท้ายๆเนี่ยเป็นจุดที่เราอาจจะต้องระวังนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการโฟโม่นะครับหรือว่าการกลัวตกรถนั่นเองยิ่งถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ไม่กล้า stop loss นะครับหรือว่าตัดขาดทุนไม่เป็นเนี่ยตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายต่อพอร์ตเป็นอย่างมากเลยนะครับ ข้อ2นะครับถ้าหากว่า indicator ต่างๆเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลดลงนะครับหรือว่ามีการตัดลงเนี่ยตรงนี้นะครับก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่บ่งบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าสู่ช่วงของการพักฐานนะครับ ตัวอย่างเช่นเครื่องมือที่ผมมักจะใช้ในการดูหุ้นนะครับที่อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าแนวโน้มขาลงนะครับ อย่างเช่น MACD นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมามากๆ แล้ว MACD เนี่ยมีการตัดลงนะครับ ก็เป็นการบ่งบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยอาจจะเข้าสู่ในช่วงของการพักตัวนะครับหรือว่าปรับฐาน ถ้าหากผมพอใจในกำไรของหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยผมก็อาจจะทำการขายออกไปหมดเลยนะครับ เครื่องมือเหล่านี้นะครับเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยที่จะทำให้เรารอดพ้นนะครับก่อนที่ราคาหุ้นเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงแรงๆนะครับ และข้อที่3นะครับถ้าหากว่าหุ้นเนี่ยถูกแรงขายอย่างรุนแรงลงมานะครับ แล้วในการเด้งของหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปยังจุดสูงสุดเดิมได้เนี่ยลักษณะนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่าแรงขายสามารถเอาชนะแรงซื้อได้นะครับ เวลาที่คนตกใจแล้วก็แห่กันขายหุ้นตัวนั้นๆ จนเกิดเป็นแท่งแดงยาวๆเนี่ยจะมีมวลชนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่กลัวว่าจะตกรถนะครับแล้วก็กลัวว่าหุ้นตัวนี้จะเบรกขึ้นไปได้นะครับเขาจะมาไล่ซื้อบริเวณนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อราคาปรับขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าคนที่อยู่ด้านบนนะครับหรือว่าคนที่มีของอยู่เนี่ยเขายังขายใส่อยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยหุ้นก็กลับลงมาใหม่เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นการบ่งบอกนะครับว่าการขึ้นของหุ้นตัวนี้นะครับมีโอกาสที่จะจบรอบแล้วนั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าหากเรามีความรู้เรื่องการนับคลื่น Elliott Wave แล้วเนี่ยตรงนี้เราก็พอที่จะอ่านกราฟออกนะครับว่าการเด้งของหุ้นรอบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการเด้งขา A B C แล้วก็ลงต่อนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นแล้วก็ลงครบทุกขาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ช่วง sideway นะครับหรือว่าเข้าสู่ช่วงพักฐานออกข้างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวอย่างจริงนะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยผมก็ได้หยิบยกหุ้นที่ผมมีการ run trend ขึ้นมาจริงๆนะครับผมตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นในครั้งนี้นะครับ ในช่วงที่หุ้นเนี่ยมีการปรับตัวเบรกออกจากกรอบนี้นะครับผมจะเห็นนะครับว่า volume เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ นั่นก็คือบริเวณนี้นั่นเอง แต่ว่าเมื่อหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าบริเวณนี้นะครับ volume เนี่ยค่อนข้างน้อยลงอย่างชัดเจนกว่าบริเวณก่อนหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราสามารถที่จะพิจารณาออกของไปได้นะครับ หรือว่าเป็นจุดที่เราพิจารณาที่จะขายทำกำไรนั่นเอง เพราะว่าลักษณะนี้นะครับบ่งบอกว่าหุ้นเนี่ยได้มีแรงซื้อที่เบาบางลงไปแล้วนะครับผม แล้วสุดท้ายเนี่ยราคาเนี่ยก็เกิดการทำแท่งแดงใหญ่นะครับผม พร้อมกับ indicator ที่ปรับตัวตัดลงมาแบบนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อราคาเนี่ยมีการเด้งกลับขึ้นมานะครับ จะเห็นนะครับว่ายอด high เดิมเนี่ยเขาอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อราคาหุ้นเนี่ยเด้งขึ้นมา ราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะเด้งขึ้นไปผ่าน high เดิมได้นะครับ หรือว่ามีการทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงนั่นเอง นั่นก็คือบริเวณนี้นะครับ เทียบกับบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ครบเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแล้วก็อ่านกราฟได้นะครับว่าลักษณะนี้เนี่ยเป็นลักษณะของหุ้นที่จบรอบแล้วนั่นเองนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ตัวอย่างต่อมานะครับนั่นก็คือหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างร้อนแรงในก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็เข้าหน้าเทรด run trend ของผมนะครับนั่นก็คือจังหวะที่ราคาหุ้นเนี่ยเบรกออกจากกรอบสะสมนี้นะครับพร้อม volume นะครับมหาศาลเลย ตรงนี้นะครับการขึ้นของหุ้นเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับเราจะเห็นนะครับว่าจุดซื้อของหุ้นเนี่ยจุดแรกคือบริเวณที่ราคาสามารถทำการเบรกกรอบนี้ขึ้นมาได้ใช่ไหมครับส่วนจุดต่อมาอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมื่อราคาพักตัวนะครับ ลักษณะนี้นะครับผมมักจะพูดคุยกับนักเรียนในห้องเสมอนะครับว่าถ้าหากว่าราคาหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วเวลาที่เขาพักตัวเนี่ย volume เขามีการปรับตัวลดลงเนี่ยจุดนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราสามารถซื้อได้นะครับแม้ว่าเราอาจจะตกรถนะครับจากจุดแรกที่ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเขาก็ยังขึ้นมาด้วย volume ใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจุดสังเกตเนี่ยเมื่อราคาหุ้นมีการพักตัวออกข้างแบบนี้นะครับผมสุดท้ายเมื่อราคาหุ้นเนี่ยเขาพยายามที่จะเบรกขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า volume เนี่ยเบาบางมากเลยนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นจุดพิจารณานะครับว่าวันต่อมาเนี่ยเมื่อราคาหุ้นเนี่ยเขาเปิดต่ำลงมานะครับแถมยังถูกแรงขายลงมาเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่เราอาจจะพิจารณาทำการขายหุ้นตัวนี้ออกไปนะครับเพราะว่าเป็นการบ่งบอกว่าการขึ้นครั้งสุดท้ายเนี่ยเรียกว่าเป็นการขึ้นแบบไม่มีแรงซื้อใหม่ๆเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยสุดท้ายหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวซึมลงมานะครับแล้วก็ออกข้างไปแบบนี้บ่งบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยจบการขึ้นในรอบนี้แล้วนั่นเองถ้าหากว่าราคาหุ้นเนี่ยจะขึ้นไปใหม่เนี่ยเขาจะต้องออกข้างนะครับแล้วเขาก็จะต้องทำการเบรกขึ้นมาแบบนี้นะครับต้องค่อยๆขึ้นมาก่อนราคาเนี่ยถึงจะกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับนั่นก็คือราคาเนี่ยเขามีการเบรกกรอบสะสมนะครับที่เขา sideway อยู่เป็นระยะเวลานานนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการเบรกขึ้นมาพร้อมกับ volume นะครับแล้วเมื่อราคาหุ้นออกข้างเนี่ยเราก็จะเห็นว่า volume เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับที่ราคาหุ้นเนี่ยเขาอาจจะไปต่อได้นะครับแต่จุดสังเกตจุดสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการที่หุ้นเนี่ยทำแท่งนี้นั่นเองนะครับผมก็คือว่าราคาหุ้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะขึ้นไปพร้อมกับปริมาณการซื้อขายได้แล้วนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อการขึ้นของเขาเนี่ยเป็นการขึ้นที่อ่อนแรงเนี่ยสุดท้ายลักษณะเนี่ยก็ถูกแท่งแดงเทขายลงมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วเมื่อราคาหุ้นเขาเด้งขึ้นมาเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขายังไม่สามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปยังจุดสูงสุดเดิมได้นะครับลักษณะนี้นะครับก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ซึมออกข้างนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามี volume ที่เข้ามาแบบนี้นะครับพร้อมกับแท่งเขียวในลักษณะนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยจะเบรกบริเวณนี้ได้ไหมนะครับผมถึงจะเป็นจุดที่เรามองว่าหุ้นตัวนี้นะครับอาจจะกลับมาทดสอบที่บริเวณ high เดิมได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ได้ทำการยก low ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับหุ้นในลักษณะนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคนะครับที่ผมนำมาแชร์แล้วก็ตัวอย่างนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครอยากเรียนรู้เทคนิคแบบเจาะลึกเนี่ยสามารถที่จะติดต่อผมเข้ามาทาง Line OA ได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เปิดรับสมัครคอร์สเรียน TradeTurnPro นะครับผมคอร์สที่จะเปลี่ยนมือใหม่นะครับไปสู่มือโปรทางด้านการเทรดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีการ coaching ส่วนตัวให้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครคิดว่าอยากจะฝึกเทรดแบบจริงจัง อยากจะเรียนรู้กันแบบจริงจังเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีพอร์ตนะครับ สามารถที่จะเปิดพอร์ตการลงทุนกับผมที่ลิงก์ด้านข้างนี้ได้นะครับ ผมก็จะได้รับการดูแลจากทีมงานเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมต่างๆ ในการเทรดได้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้นำเทคนิคดีๆนะครับออกมาแชร์เป็นสาธารณะแบบนี้อีกนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ